พลังของจิตว่าง นั้นมี มากมายมหาศาล เพราะอะไร เพราะว่าไม่มีกิเลส เข้ามาเสียดทาน จิตว่างทำหน้าที่ ได้อย่าง อิสรภาพเสรีภาพ สภาวะของ จิตว่าง นั้นมี คุณสมบัติพิเศษอยู่3อย่าง อย่างที่หนึ่งปริสุทธโธ ก็คือบริสุทธิ์ จิตว่างบริสุทธิ์ถึงที่สุด โดยเฉพาะจิตว่างระดับอรหันต์ แน่นอนว่าบริสุทธิ์ถึงที่สุด ไม่มีกิเลส ไม่มีนิวรณ์ ไม่มีอนุสัยไม่มีอาสวะ ด้วยประการทั้งปวง นั่นแหละคือสุดยอดของความบริสุทธิ์ เรียกว่าปริสุทธโธ จิตว่าง นั้นเป็น ความตั้งมั่นหรือว่ามีความตั้งมั่นถึงที่สุด เรียกว่าสมาหิโต ก็คือไม่ปรุงแต่ง ถ้าว่ายังปรุงแต่ง แสดงว่าไม่ตั้งมั่นจริง สังคตะปรุงแต่ง นั่นคือความไม่ตั้งมั่นจริง แต่สิ่งที่เรียกว่าจิตว่างนั้นเป็นอสังขตะก็คือไม่ปรุงแต่ง ความไม่ปรุงแต่งนั่นแหละคือตั้งมั่นจริง จิตว่าง มีความตั้งมั่น ถึงที่สุด ทีนี้คุณสมบัติพิเศษอย่างที่สาม ก็คือกัมมนิโย ควรแก่การงาน จิตว่างนั้นจะมี ประสิทธิภาพ มีสมรรถนะ ในการทำหน้าที่ทุกชนิด คล่องแคล่วว่องไวอ่อนโยน ในการทำหน้าที่การงาน ทุกอย่าง นี่เรียกว่าคุณสมบัติ พิเศษ ฉะนั้นจิตว่างจึงมีพลังมหาศาล พลังจิต พลังจิตว่าง แต่ถ้าว่าเป็นจิตวุ่น ไม่มีพลัง เป็นจิตที่อ่อนแอ เพราะว่ามีกิเลสเข้าไปครอบงำทำให้จิตใจนั้นอ่อนแอ ไม่บริสุทธิ์ ไม่ตั้งมั่น และไม่ควรแก่การงาน ฉะนั้นจิตที่มีพลังที่สุดก็คือจิตว่างหรือสุญญตา ซึ่งมีคุณสมบัติพิเศษ3อย่าง บริสุทธิ์ ตั้งมั่น และก็ควรแก่การงาน